สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุคน มาพบพ้อกับกินไปแซ่บไปค่ะกินไปแซ่บไปเนาะค่ะเนาะ มาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ว่ามีหยังหลายจ้ะพอนาเป็นกินมื้อนี้ได้หยังมาติ ตำปลาหมึกจ้ะ ตำปลาหมึกปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำปลาหมึกใส่น้ำปลาร้า นัวๆแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะ มากินน้ำกันแซ่บๆพี่น้องคือเก่าแล้วจ้ะบ่มีหยังดอกจ้ะ อันก่อนจะมากินกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe คือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะค่ะเนาะ อ่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มากินน้ำกันแซ่บๆจ้ะ ทั้งไม้ทั้งมือทั้งช้อนนี่แหละพี่น้อง ตำปลาหมึกกระดองตัวเน็ตตัวน้อยจ้ะว่าตัวใหญ่จ้ะพอดีคำพี่น้องจ้ะ แล้วก็มีน้ำจีนจ้ะผักก็บ่มีหยังหลายจ้ะผักสลัดจ้ะ แล้วก็ต้นหอมจ้ะแค่นี้แหละจ้ะพี่น้องกินง่ายๆมากินน้ำกันแซ่บๆจ้ะ เป็นจังไดเนาะหมู่เจ้าสถานการณ์เป็นจังได ทางต่างประเทศต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องอะมา บ่บอกหลายอย่าห่าง มุมจ้ะ อืม อืม พี่น้อง ปลาหมึกกระดองหน่อย อืม อืม แซ่บจ้ะ อืม มื้อนี้ก็อ่อนเอเล่พี่น้องจ้ะ ไปออกกำลังกายได้แปดมื้อแล้ว ล้าคัก ล้าไปเมิดพี่น้องอืม อืม แซ่บจ้ะ โดนโดนนี้เถอะ อืม ตุ้ยน้ำ มุมจ้ะ อืม ปลาหมึกสดดีดีพี่น้องอืม ข้ามีไอตาสดๆมุม อืม บ่ได้ไปไสมาไสคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มุม อืม อืม ปลาแดกนัวๆพี่น้อง ใส่ปลาแดกสองยี่ห้อ ร่วมกัน แซ่บจ้ะ ข้าวปุ้น คำใหญ่ๆอืม จ้ะ ไปอันเข้าฟิตเนส ร่างกายบ่ทันเข้าที่พี่น้องจ๋ามันก็เลยล้าวหน่อยหนึ่ง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นลงคลิปปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง สองมื้อสิลงเทื่อหยังสิจ้ะบ่ค่อยมีเวลาจ้ะอืม กินหลายๆแล้วก็ไปเบิร์นออกพี่น้อง อืม อืม พี่น้อง สดน้ำกันจ้ะแซ่บแซ่บ นัวคัก มุมจ้ะ ตำเองไม่ได้ถ่ายตอนตำพี่น้องขี้คร้านอันตั้งกล้องไหมจ้ะ <laughs> มาจ้ะนม อืม ตำเองกินเองล่ะพี่น้องแซ่บเนาะ อืม อืม โพดโผ อืม มุมจ้ะ อืม แซ่บ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อืม อืมอืม แซ่บ ขอบคุณพี่ๆน้องๆคือเก่าแล้วจ้ะที่เขามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม แซ่บ อืม กินผู้เดียวจ้ะลุยเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บน้ำ อืม ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยพี่น้องจ้ะ แซ่บโพดโพเบิ่งสีก็ฮู้ว่าแซ่บบ่แซ่บ <laughs> เผ็ดตายขึ้นพี่น้อง อืม โพดโพมะม่วงมะแตงอืม อืม อืม ปลาหมึกกระดองตัวน้อยๆพอดีคำจ้ะ อืม ซื้อมาเคิงโลพี่น้อง ซื้ออันตามเป็นโลก็สิกินบ่หมดเนาะ อืม อืม ปาดอืมพี่น้อง อืม ข้าวปุ้น ราดน้ำตำมันปลาหมึก สุดยอดอ่ะ อืม เผ็ดอะพี่น้อง สิบ่อัดหลายสิบ่อัดโดนจ้ะพี่น้องจ้ะ รู้ตนพี่ๆน้องๆที่เพิ่นเข้ามา เบิ่งให้สนับสนุนเนาะจ้ะพี่น้อง เอากำลังดีกำลังดีบ่บ่อยากอัดอัน อันหลายนาทีจ้ะพี่น้องจ้ะมาค่ะมุม อืม อืม หมดแล้วจ้ะพี่น้องแต่ว่า มันกินหมดแต่ว่า แปดนาทีเราสิได้ลาไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวสิมานวล สิมานวลหลังไมค์ต่อ พี่น้อง คือเก่าล่ะจ้ะ แซ่บหลาย ถึงแม่ถึงถึงอันถึงแซ่บถึงเผ็ดจ้ะพี่น้อง แต่ก็ถึงใจอร่อยแซ่บเวอร์จ้ะ เหลือซ้ำนี่ละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาไปแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe คือเก่าเนาะจ้ะเนาะเป็นเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อๆไปเนาะพี่น้องจ้ะ ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ะคลิปนี้ไอลาไปแล้วจ้ะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ